ต้องบอกว่าการพัฒนาคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ หลายครั้งในองค์กรก็จะเป็นเน้นเรื่องของการสร้างรายได้ การลดต้นทุนมากกว่าทำให้เรื่องของการพัฒนาคนการให้ความสำคัญกับคนเนี่ยน้อยกว่า ซึ่งตรงนี้เอง Conicle ได้ออกแบบแพลตฟอร์ม เพื่อให้ผู้เรียนเองเนี่ยมีการ engage กระบวนการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น Conicle เราออกแบบมาเพื่อ องค์กรพนักงาน เราก็ออกแบบมาเพื่อ support กระบวนการเรียนรู้ที่ควบคู่ไปกับการทำงานได้ ก็ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่มีพนักงานจำนวนเยอะๆใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ต้อง transform ต้องพัฒนาทักษะความรู้พนักงานอยู่เสมอนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการวัดผล เราเรียกว่า personalization ก็คือว่าการเรียนที่เหมาะสมกับแต่ละคนไอ้ตรงนี้แพลตฟอร์มจะมาช่วยเพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถเก็บ Data ของแต่ละคนได้ แล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่แผนกอะไร position อะไร เรา Data ตรงนั้นนะมาออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละคนในองค์กรได้ครับ สิ่งที่ทำให้ Conicle แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็คือว่าเราสร้างความแตกต่างด้วย Data Driven ไปดูผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องอะไรบ้างจาก Data ที่มีในแพลตฟอร์ม แล้วเราก็ทำการผลิตเรื่องของตัวหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมากับ Instructor เพื่อให้มันเกิดการตอบโจทย์ใน skill ที่ใช่ให้กับผู้เรียน เน้นเรื่องของทักษะการทำงานในองค์กรเนี่ยดียิ่งขึ้นครับ เป็น skill ที่แตกต่างจากคอร์สที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปที่อาจจะเน้นเรื่องของการเทรดคริปโตหรือเทรดหุ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า Conicle เนี่ยก็จะเป็นทักษะการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นดีลกับคนที่แตกต่างจากเรา แล้วก็การจัดการตัวเอง เราก็ร่วมมือกับคนที่เราเรียกว่า Industry Expert เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ ซึ่งเขาจะเป็นผู้บริหารในองค์กร แล้วก็รวมไปถึงมหาวิทยาลัยด้วยครับ ตอนนี้เราดูแลองค์กรกว่า 80 องค์กรครับ แล้วก็มีผู้ใช้งานในระบบเนี่ยล้านกว่า User โจทย์ที่ท้าทายที่สุดของ Conicle ก็คือการลงทุนในศักยภาพ พอคนในองค์กรเขารู้สึกว่าเขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอะครับ สิ่งหนึ่งที่องค์กรจะได้เลยก็คือการมีศักยภาพ โดยที่ตัวเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเนี่ยก็เข้าไปช่วยลดต้นทุนในเรื่องของเวลา ข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ต่างๆ ถ้าองค์กรมีการพัฒนาพนักงาน องค์กรจะได้ใจพนักงาน และพนักงานเนี่ยก็จะอยู่กับองค์กรในระยะยาวมากขึ้นครับ สิ่งที่เป็น mission หลักของ Conicle ครับก็คือว่าทำให้ศักยภาพของคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาส่งผลเป็นระดับทีมระดับองค์กร แล้วก็ระดับสังคมระดับประเทศได้ Conicle ก็เชื่อว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งให้เกิดศักยภาพที่ดีขึ้นในสังคมครับ